ดูมันนี่ดูมันนี่ดู ดู ดูมัน เออ เออเออดูมันเออเออเออ2 ขวบ2 ขวบ เออ ดูมันดูมัน หนีหลบปิด ไม่ต้องปีน
แม่มันมาเนี่ย
ไม่มีอะ ดูมันนี้ ดูมันนี้ อ่าอ่า เออ เออ เออถ้าหล่นจะโดนตี ดูที่ครับดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ดูลิงครับดูลิงครับ ดูลิงครับดู ดูมันดูมัน ใส่อีกทางหนึ่งแล้วดูจะออกได้ไหม ดูมันดูมัน ดูมันจะออกได้ไหม ดูดิ ดูมัน เอาออกไปได้เออออกไปได้ บอกแล้วออกไปได้ เป็นไง เออ
นี่มันก็เขียนไว้อยู่ พรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้ไม่ได้หยุด ทำงาน วันอังคารกับวันศุกร์หยุด
เอาไปรู้อ่ะ
แล้วเนี่ยมัน
11 โมงแล้วนี่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตื่น ก็ไปพร้อมมัน เนี่ยในไลน์มันเขียนนี่ มันมาอย่างไงให้ไปรับตรงไหนอะ